หมวดเข็มกลัดแล้วก็พวงกุญแจนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองสุ่มดูราคากันดีกว่าเนอะ เอาเป็นเข็มกลัดก่อนละกัน เข็มกลัดค่ะ หน้าตาแบบนี้ ราคาคือ 1,000 เยน พวงกุญแจหน้าตาแบบนี้ ราคาคือ 1,300 เยนค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เป็นแบบหมุดแบบนี้นะคะ 1,200 อันนี้ 1,000 ถ้างั้นก็แสดงว่ามันแล้วแต่ชิ้นเนาะว่า หน้าตาแบบไหนจะราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็ 1,000 เยนนะคะ ก็ลองเลือกดู ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนของสำหรับห้อยตกแต่ง ซึ่งจะเหมาะที่สุดก็คือกรณีตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ พวกต้นคริสต์มาสทั้งหลายเพราะใกล้จะถึง เทศกาลกันแล้ว ตอนนี้เดือนพฤศจิ ลองดูอันที่เป็น ชุดของ Slytherin ราคาคือ 2,000 เยน อันนี้ล่ะ อันนี้ ราคาอยู่ไหนเอ่ย 2,600 เยนค่ะ แสดงว่าแต่ละอันก็น่าจะพอๆกัน ต่อไปเฮดวิกค่ะ เฮดวิกราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย ราคาอยู่ที่ 3,400 เยนนะคะ อันเนี้ย 3,400 เยน ต่อไป กบช็อกโกแลต อันนี้ ราคาของน้องคือ 3,400 เยนเหมือนกัน เบอร์ตี้บอท เบอร์ตี้บอทอยู่ที่ 2,000 เยนค่ะ ก็จะประมาณนี้ ของสำหรับห้อยประดับมีเยอะเหลือเกิน มาดูกันต่อนะคะ ถ้ามันเป็นตัวจดหมาย แบบนี้ ราคา อยู่ที่ 2,600 เยน ส่วนอันนี้ 2,400 เยน อันนี้ 2,900 เยน ตามด้วยอันนี้เหมือนเราจะเคยดูกันไปแล้วตรงส่วนด้านนอก แต่ดูอีกทีแล้วกัน 2,000 เยนค่ะ อันนี้ 2,400 อันนี้เราพูดไปแล้วเนาะ อันนี้เป็น ลักษณะเป็นแมกเนตนะคะ แล้วอันนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนั่นเอง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 2,200 เยนนะคะ ถ้าดูจากลักษณะนี้ก็น่าจะประมาณนี้ เพราะว่ามันก็ต้องมีราคาแบบ รวมภาษีอะนะ กระเป๋า Chosen One The one chooses the wizard The one chooses the wizard โอเค อันแรกก่อนเลยค่ะ เป็นกระเป๋าผ้า Canvas 1,000 เยนนะคะ The Chosen One ส่วน The one chooses the wizard The wizard อันนี้ One Wizard 1,000 เยนค่ะ ส่วนจุดตรงนี้ มีไม้กายสิทธิ์ให้เลือกเยอะแยะเลย ถ้าดูจากลักษณะกล่องก็คือเป็นไม้ตัวละครนั่นเอง อย่างสีม่วงก็จะเป็น Albus Dumbledore สีเขียว Hermione Granger แล้วก็มี Professor Dumbledore ราคาไม้จะอยู่ที่ไม่บอก <laughs> ก็ 4,600 ค่ะ ถ้าเป็นไม้ตัวละครนะคะ จะเป็น 4,600 เยน อันนี้ของ Neville Longbottom Lord Voldemort นั่นเอง ถ้าเป็นไข่มุกอันนี้ก็แน่นอนเป็นของ Queenie นะคะ ตราบใดที่เป็นไม้กายสิทธิ์ตัวละครก็คือ 4,600 ทีนี้ถ้าไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์ตัวละคร ถ้าเป็นไม้พิเศษอย่างออกแบบพิเศษก็จะเป็นไม้เฮดวิกจะราคา 4,900 เยน นั่นเอง ส่วนไม้โค้งๆอันนั้นเป็นไม้ตัวละครเบลลาทริกซ์ นะคะ ก็มาลองเลือกดูค่ะ แต่ละคนชอบแบบไหน พวกผ้านะคะ หนังสือ Souvenir Guide นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 2,500 เยน ก็มีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสะดวกแบบไหนนั่นเอง ก็จะเป็นถุงเท้านะคะมาลองดูถุงเท้าราคาเท่าไหร่เป็นเซ็ตหนานะเนี่ย 2,000 เยนค่ะ อันนี้ก็ 2,000 เยนเหมือนกัน ถ้างั้นก็ตีแปลว่าถุงเท้าก็คือ 2,000 เยน ส่วนอันนี้เป็น collection อะไรอ่ะ อุ้ย จานค่ะ 4,900 เยน ส่วนพวกถุงผ้า อันนี้ถุงหูรูด ถุงหูรูดอยู่ที่ 2,200 เยน อันนี้ถือว่าเป็น Railway Exclusive นะคะ มีแค่เฉพาะร้านนี้เท่านั้นเป็น Railway เรามาดูอันนี้ดีกว่า เป็นอะไรเอ่ย 2,800 นะคะ เป็น hand fan นะคะ ก็คือพัดนั่นเอง ส่วนอันนี้แลจะแตกง่าย ราคาอยู่ที่ 4,700
没有关系啦。
กระปุกแบบนี้ แล้วก็ขวดแก้วน้ำ
啊，你两条拢买啊。
ขอดูเป็นราคาขวดแก้วน้ำนะคะ 3,400 ค่ะ
水啦。人个火车就是
มีผ้าอันนี้
三个呢，咱头拢伫咧看。
ผ้าอันนี้นะคะ เป็นผ้ากันเปื้อน ราคา 3,100 เยนค่ะ ส่วนอันนี้ 2,900 นะคะ เป็น Oven Glove Oven Glove นะคะ เป็นถุงมือ แบบเอาเข้า
间内底，
เตาอบ
彼毋是拢较爱间内底。
อันนี้แพ็กเกจจานอย่างที่บอกไปเรื่องราคาแล้ว แล้วก็มีสร้อยคอ โอเคค่ะ มาดูสร้อยคอแล้วกัน สร้อยคอค่ะ ราคาคือ 2,000 เยนนะคะ เข็มกลัดแบบหมุด 1,000 เยน กระเป๋าสองแบบนะคะ เราดูกระเป๋า The One Chooses Wizard The One Chooses the Wizard ไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกระเป๋า อันนี้นะคะ I suspect the Muggles are behind it มาพูดถึง Muggle นั่นเอง Suspect อาจาราคา 1,000 เยนค่ะ ในโซนของกินนะคะ ก็จะมีบัตเตอร์เบียร์เป็นขวดขาย แล้วก็กบช็อกโกแลต แน่นอน กบช็อกโกแลตนะคะ ราคา 1,200 เยนนะคะ ดีใจ ราคายังเท่าเดิมกับที่สวนสนุกก่อนเกิดโควิดนะคะ ส่วนอันนี้ราคา 2,600 เป็นกบช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่ว่ามาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ ดูลำบากเนอะ ก็คือจะเป็นอันเล็กนะคะ อยู่ในกล่อง แล้วก็แน่นอน Bertie Bott นะคะ Bertie Bott 1,900 ค่ะ ก็ถ้าใครชอบสุ่มดวงชะตารสชาตินะคะ ต่อไปขนมอะไร Exploding Bonbons 1,000 เยนนะคะ อันนี้เคยลองแล้วตอนที่อยู่ที่สวนสนุกก็โอเค อร่อยใช้ได้ ส่วนบัตเตอร์เบียร์ขวดสวยจ้า แต่ถ้าเอาไปที่ไทยก็คงจะลำบากน่าดู เป็นขวดแก้วซะด้วยสิ อ่ะ บัตเตอร์เบียร์นะคะ เป็น Tokyo Special Bottles ราคา 1,000 เยนแน่เป็น Special Bottles ด้วยเนาะ มีอยู่2รูปแบบ ตรงนี้มีเสื้อแล้วก็กระเป๋าอีกแล้ว แล้วก็มีตุ๊กตาที่เป็นรูปรถ ฟอร์ดแองเกลียนะคะ แล้วก็รถเมล์อัศวินราตรี ตอนนั้นก็เป็นเสื้อเป็นของที่ ก็มีพูดถึงไปแล้ว กระเป๋าแบบนี้ ของแบบนี้ เดี๋ยวเราลองดูของที่เรายังไม่รู้ราคากัน อย่างอันนี้ นะคะเป็นที่ใส่บัตร ราคาคือ 1,500 ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะสมุดใส่บัตรเหมือนกัน ราคาคือ 3,000 เยน นี้อะไรเนี่ย ปากกาหรือดินสอกด อ๋อ ปากกาค่ะ ปากกา 1,000 เยน อันนี้กาคันพูดถึงไปแล้ว มาดูกระเป๋านี้กันก่อนค่ะ กระเป๋าอันนี้ราคาเท่าไหร่ เป็นกระเป๋าพลาสติกนั่นแหละ กระเป๋าช้อปปิ้ง ราคาคือ 650 เยนค่ะ ตุ๊กตาหมอน น่าจะเรียกแบบนั้นได้นะคะ รูปรถฟอร์ดแองเกลียราคา 4,000 เยน ส่วน รถเมล์อัศวินราตรี ราคาอยู่ที่ 5,000 เยนค่ะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม โอเค มาดูกระเป๋าอันนี้กันบ้าง กระเป๋า 400 เยน อันนี้อะไรเอ่ย สมุดนะคะ สมุดราคาอยู่ 3,000 เยนค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็น สติกเกอร์ 700 เยน มาดูเสื้อกันบ้าง เสื้อราคา 6 หรือ 8 เนี่ย พยายามโฟกัส เอาเป็นว่าราคาอย่างที่เห็นค่ะ <laughs> แอบดูยาก โอ้ มีแก้วอันนี้ด้วย แก้วราคา 1,800 เยนค่ะ โอ้ในที่สุดก็เจอราคาผ้าแล้วนะคะ ราคาพวกผ้าก็คือ 770 เยนค่ะ และอันนี้นะคะเป็นแฟ้มงานไซส์ A4 ราคา 600 เยน
お時間にお気をつけてお過ごしください。
ภารกิจเที่ยวเล่นยังไม่จบต่อคลิป 7 กันเลยค่ะ